อนเด้อตื่นขึ้นมาเจ้าสิฟันลายได้ไหม ถอดแว่นเหรอครับเอาได้ครับ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณมากๆยินดีกับ สมาชิกใหม่นะครับผมขอบคุณมากๆที่เข้ามาเป็นครอบครัวอีซูซุด้วยกันถอดแล้วก็ถอดเลยแล้วกันเนาะนะครับผม <laughs> ถอดแล้วก็ถอดเลยกันแล้วกัน อ่ะ นะครับผ่านพ้นไปกับสองผลงานเพลงช้าๆแดนเซอร์เสร็จหรือยังฮะแดนเซอร์พร้อมไหมครับ แดนเซอร์พร้อมไหมหน้าเวทีแหละครับ อยากฟังเพลงช้าหรืออยากอยากฟังเพลงเร็ว ได้หมดเลย เพลงอะไร อย่าเพิ่งขอเต้าวานตอนนี้นะร้องยังไม่ได้ <laughs> หยอกหยอกหยอก นะครับผม แดนเซอร์พร้อมอ๋อแดนเซอร์บอกว่าแป๊บหนึ่งแดนเซอร์บอกแป๊บหนึ่งถ้าอย่างนั้นแดนเซอร์บอกแป๊บหนึ่งเราขอร้องเพลงช้าๆอีกสักหนึ่งผลงานเพลงได้ไหมฮะลองเลื่อนดูนะครับในนั้นมีเพลงวิธีบอกเลิกไหมฮะ อ๋อแดนเซอร์พร้อมแล้ว มีไหมครับ ถ้าไม่มีไม่เป็นไร มีปลาวาฬไหมฮะ วาฬเกยตื้นนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ฉลามวาฬนะครับ อ่ะไม่มีไม่เป็นไรแดนเซอร์พร้อมแล้วถ้าอย่างนั้นเราไปสนุกกันดีกว่า พร้อมที่จะสนุกไหมฮะขอเสียงหน้าเวทีหน่อยเร็ว ยังพอมีแรงอยู่ยังพอมีแรงอยู่ทั้งบ้านแล้วฮะไหวหรือเปล่าถ้าพร้อมแล้วแดนเซอร์พร้อมแล้วไปสนุกกันครับ สนุกกันในช่วงท้ายนะครับผมในเบรกสุดท้าย ในเบรกที่สองของพวกเรา ขออนุญาตเก็บพวงมาลัยหน่อยกันแล้วกันนะ ขอตอกแน่ได้บ่ตอกบ่พอสิมัดกล้าเลยต้องขอตอกแก้วตาตอกมัดกล้ายังบ่พอขอได้บ่ขอได้บ่ผู้ใดเอวดี ขอตอกได้บ่ เฮ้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  ลุกขึ้นมาเลย ทางบ้านเต้นเป็นเพื่อนกันได้นะ วานกล้าเอาไว้ตั้งหลายทง บอกตรงๆบ่มีแนวมากล้า กล้าก็เขียวขึ้นเต็มท้องนาสิแก้ปัญหาจังใด ตอกผู้ใดวางอยู่ไกลเฮียนน้องอายจอบส่องอยู่หลายที สิขอสบอสิขอต่อคนดีให้พี่ขอตอก ได้บ่ อะขอตอกอะได้บ่ละตอกได้บ่อะตอกได้บ่ตอกได้บ่ขอตอกได้บ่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 ขอตอกได้บ่ ขอตอกได้บ่ เฮ้ ลาเอ้ยคำเอ้ยนางเอ้ยลาเอ้ยคำเอ้ยนางเอ้ยตอกขาวขาวสาวเอ้ยตอกเลยสิได้บ่ขอตอกแน่ขอตอกแน่ได้บ่นอ ตอกที่มีจากไว้กับบ่พอให้ตอกแน่ได้บ่ ตอกอายบ่พออีหลีแดนเซอร์ ขอตอก อะตอกได้บ่ตอกได้บ่ตอกได้บ่ขอตอกได้บ่ ตอกอายบ่พอมันกล้า เสียงได้แล้วเสียงได้แล้ว ฮิฮิฮิ ฮิฮิ ขอบคุณแดนเซอร์ฝั่งซ้าย ขอบคุณกำลังใจจากฝั่งขวา ฝั่งนู้นไม่วางช้อนเลย ลาเอ้ยคำเอ้ยนางเอ้ย ลาเอ้ยคำเอ้ยนางเอ้ยตอกเขาขาวสาวเอ้ยตอกเลยสิได้บ่ ก็ตอกแน่ก็ตอกแน่ได้บ่นอ ตอกที่มีจักไว้ก็บ่พอไอ้ตอกแน่ได้บ่ ตอกไอ้บ่พออีหลีอะแดนเซอร์ตอกแทนหัวหน้าหน่อย ขอตอกได้บ่อะตอกได้บ่อะตอกได้บ่ละตอกได้บ่ขอตอกได้บ่อะตอกได้บ่อะตอกได้บ่ละตอกได้บ่ขอตอกได้บ่ ขอตอกได้บ่ อีกรอบ ได้บ่ละตอกได้บ่อะตอกได้บ่อะตอกได้บ่ขอตอกได้บ่อะตอกได้บ่อะตอกได้บ่ละตอกได้บ่ขอตอกได้บ่อะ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 ตอกอ้ายบ่พอมันกลา ช่วงนี้ไม่ค่อยมีแรงตอก ตอกคักคักตอกมันละคักคัก ยังเอาไปสิ <laughs> ไปต่อเลยครับไปต่อเลย เบิ่งจางบางฟ้า กำปลายทางอีสาน คิดหอตาหวานแฟนนายที่อยู่บ้านนา บ้านนี้เจ้า คือสินั่งน้องน้ำตา ยามมือใดฟ้าห้องหวนอยู่เทิงบน แนมฝนหำย้อยแดดอ่อยอ่อยยามแมลงเด้าเด้าน้องคำแพงคือสิกลุ่มหัวใจสับสน ถ้า บ่ลา ถ้า อีกบ่ โดน จะกลับมาหาหน้ามนอย่ามองมนเลยหัวใจ อายคือ ที่ฝากเราเลี้ยงลาย น้ำได้ไหลส่วนหัวใจอยู่กับ ย่าน แต่เจ้า เป็นไปแม่นไล่ เอินสั่งเด้า เด้าไม่ผิดไม่ใช่ตีจริงๆนะเนี่ยร้องอยู่ทุกวันเลย นางเออบางแต่ป่าถูกแล้วที่ฝากเขาเลี้ยง น้ำตา ไหลส่วนหัวใจอยู่กับนาง ย่านแต่ อ่ะ เรามาส่งท้าย ความส่งด้วยผลงานเพลงนี้ก็แล้วกันนะ ชูมือขึ้นทำแบบนี้นะ โอเคโอเค ด้านหลังโอเคกับผมไหมฮะ เพชรผมวิบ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 อ่ะอ่ะเพลงผมฮิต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 อ่ะพวกผมแม่ง fucking lit อ่ะแม่งที่ love my drip drip พี่ครับผม เพชรผมก็น่ารักมากครับ ผู้หญิงอยากจะเข้ามาจับเยอะจนผมปวดขมับแม่งที่ love my drip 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 แล้วก็ว่ากูไม่อะไร แต่พอคนถามก็ว่ากูไม่เท่าไร งั้นมึงลองมองดิสร้อยทองเป็นกองดิแหวนเพชรนาฬิกาก็ไม่ได้ยืมใครผู้หญิงก็วนมาเวียนประจำแบบนี้ ชีกันเลยเข้ามาจับขยับสักสามทีไม่เห็นจะมีอะไรเลยก็อยากจะให้เธอมีชีวิตที่สุขสบายว้าวเพชรผมวิบเอาวิบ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  เพลงผมฮิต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 อะพวกผมแม่ง fucking lit มันเป็นที่ love my drip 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 ไม่ค่าสมตำครับผมอัมเพชรผมโคตรวิบวับน่ารักมากผู้หญิงอยากจะเข้ามาจ้า อย่าจนผมปวดขมา มันที่ love my drip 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 ว้าวเฮ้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 ย ขอบคุณทุกคนที่โยกย้ายสายเอวไปเป็นเพื่อนกันนะทำให้เราไม่เหงา ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีเพื่อน เวียนประจำแบบนี้ อาชีกันเลยเข้ามาจับขยำสักสามทีเขียวเลยไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยก็อยากจะให้เธอมีชีวิตที่สุขสบายไป เพชรผมวิบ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 อ่ะเพลงผมฮิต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 อ่ะพวกผมแม่ง fucking lit มันชิ love my เพชรผมคนละวิบละวับละวิบละวับผู้หญิงอยากจะเข้ามาจับจับอะไรวะ จนผมปวดขึ้นมาขอบคุณไปแรงฮะ ฉันเริ่มไม่กริบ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  มันรู้อยู่แล้ว แม่งผม จุดพวกผมอะแม่งมันไม่ผิดไม่ใช่เราจริงนะ มันฉันเริ่มไม่ ผมโคตรวิบวับวิบวับผู้หญิงเยอะที่เข้ามาจับเยอะจนผมปวดขมับฮะ มันฉันเริ่มไม่ ขอบคุณมากๆจากหัวใจเลยนะ ขอบคุณ อีซูซูโคยูฮะสำนักงานใหญ่ขอนแก่นด้วยนะครับผมขอบคุณ พี่ๆนะครับผมผู้บริหารคณะผู้บริหารทุกท่านที่ให้โอกาสผมได้มาเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมดีๆในวันนี้ เฮ้ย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  เฮ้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 โอ้ยขอบคุณครับปรบมือหน่อยเร็วผู้ใดปรบมือให้ร่ำให้รวยเด้อให้ถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสุขุสุคน
เอาละครับขอเสียงตบมือให้กับพี่ตีครั้งหนึ่งนะครับอ๋อจะถ่ายรูปกับพี่ตีได้ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวครับขอบคุณครับ เดี๋ยวพี่เออได้ครับ
วันนี้ถือว่า exclusive ที่สุดนะครับกับท่านที่อยู่ในงานกับเราและนี่คือความสนุกที่ส่งไปพร้อมหน้าฝนตรงนี้อย่าเพิ่งรุกหนีไปไหนครับเพราะว่าของรางวัลที่อยู่ตรงนี้จะเป็นของคุณนะครับอ้าว
เรายังมีของรางวัลอีก
เอาละครับพี่ตีครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราแจกกันเลยนะครับอ่า ง่ายๆเลยวันนี้เป็นหมอนจากโคยูฮะของเรา ผมอยากให้พี่ตีอ๋อผมผมใช่ไหมครับคุณแม่ครับโอ้โห
หมอนใบนี้นะฮะ
ใส่ใส่ตรงไหนครับคุณแม่ครับ
เป็นหมอนจาก
ทั้ง
อิซูซุโคยุฮะของเรานะฮะหมอนใบนี้เอาไว้ก่อนนะครับไม่ใช่เอาไว้ถอยนะครับ
อ๋อครับผม ฮะ อ่ะ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับคนละหมอนกันคุณพี่
อ๋อ หยอกหยอกเอาละครับผม
อ่ะโอเคพี่ตีแจกง่ายๆเลยแจกแฟนคลับที่อยู่ในห้องส่งของเราก่อนเลย
อ่าครับเราจะ
ผมอยากให้พี่ตีแจกแบบไม่ต้องเล่นเกมอะไรล่ะครับนะฮะ
ว่ายังไงดี
ง่ายๆเลยใครอยากได้ เดินมาเลยครับมาเลยครับเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวแฟนคลับพี่ อ่ะโอเคจริงๆแล้วอยากได้หมอนหรืออยากได้พี่ตีครับ อยากได้พี่ตีนะครับโอเคครับขอเสียงตบมือด้วยมา
ครับผมยินดีด้วยลูกกับผม
ง่ายๆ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 แฟนคลับเต้นตลอดทั้งรายการเลยนะ
เดี๋ยวคนนี้เต้นเก่งมาก
เต้นเก่งมากนะครับอ่าโอเคครับอ่ะ
ขอบคุณครับอ่ะไปลูก
อีกหนึ่งใบพี่ตีอีกหนึ่งใบแจกต่อแจกง่ายๆแจกง่ายๆแจกง่ายๆเดี๋ยวอะไรฮะอ๋ออะไรนะครับ
อ่า มาเลยลูกมา
อ๋อท่านเจ้าของรถกทสี่สิบเลื่อนรถเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อ่ะโอเคนะฮะ ยิ้มด้วยนะครับเดี๋ยวคุณแม่จะไลฟ์รูปนี้ใส่จานให้ด้วยนะครับ
ใส่กรอบ
ไม่ใช่ไปกาญจนบุรี
ครับขอบคุณนะลูก
ขอบคุณมากๆอ่ะร่มอีกหนึ่งคันร่มอีกหนึ่งคัน
อ้าวผมไม่ร่มอีกหนึ่งคัน
โอ้ย แจกอย่างเดียวแจกอย่างเดียวนี่ร่มสวยมากๆพี่ตีเป็นร่มจากโคยูฮะของเราครับนะด้านในเป็นลายการ์ตูนด้วยนะ
ใช่ครับด้านนอกจะดูเรียบๆแต่ว่าด้านในจะมี
อ่ะข้อแม้นิดนึงข้อแม้อย่าเพิ่งวิ่งออกมานะครับอย่าเพิ่งวิ่งออกมา
นี่ เดี๋ยวเรามีมีมีเอ่อมีกติกานิดหน่อย
กติกานิดหน่อยดีกว่านะครับ
อ่าเรา
อ่ะ
เราเราจะแจกยังไงดี
ไม่ แจกยังไงดีครับพี่ดี อ่ะ
วันนี้
ครับ
ถ้าใครตอบได้
ครับ
นะครับผมว่าเพลงที่สามนะครับผมเพลงที่สาม
ครับ เอาละ
ฟังดีๆนะเพลงที่สามในวันนี้
ครับ เพลงกุมภาพันธ์ครับกุมภาพันธ์ครับเดี๋ยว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 
ไป เพลงที่สามของมินิคอนเสิร์ตวันนี้
อ่ะ
ที่ตรีชัยณรงค์หยิบขึ้นมาร้องนับดีๆนะฮะเพลงที่สามของมินิคอนเสิร์ตวันนี้ชื่อเพลงว่าอะไรครับ
อ่ะ เพลงที่สามของมินิคอนเสิร์ตวันนี้ชื่อเพลงอะไรครับวิ่งมาเลยครับวิ่งมาเลยครับเห็นมีมือมาครับ
มาแล้วครับใครคิดว่าตอบได้มาเลยครับใครคิดว่าตอบได้มาเลยฮะ
วิ่งมา วิ่งมาโอเคครับโอ้
ไม่ทันแล้ว เพลงอะไรลูก
โอเคนะฮะ
เหตุผลที่ทนเจ็บ
ถูกต้องครับผม
รับไปเล ยเรียกว่าของรางวัลตกอยู่ในเซ็ตครอบครัวนี้นะครับ
โอ้ระวังเตะกล้อง
โอ้ยคุณแม่คุณแม่คุณแม่เตะกล้องโอเคนะครับ แม่มีผู้ชายกลางร่มมาด้วยพี่ตี
เอ้ย เจ้าเจ้าซากว่าเด็กหน่อยนี่
<laughs> ต้องวิ่งมาวิ่งมา โอเค โอเคครับ
เหตุผลที่โดนเจ็บขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ทีมากครับอีกแจกอีกไหมครับเห็นแฟนคลับตรงนี้ยังไม่ได้
ครับผม เอาไหมฮะ
เชิญมาเลยครับเชิญมาเลยครับเห็นคุณพี่มาอีกสักหน่อยอีกสักแจกเลยครับแจกเลยครับแจกเลยครับไม่เป็นไรครับ
อีกสักหน่อยไหมฮะ อันนี้เราให้เลยจากจากความตั้งใจเมื่อสักครู่นี้เพราะว่าเออ
นะ จากความตั้งใจ
ไม่ทันเด็กน้อย
ครับผมแล้วก็เสียใจด้วยนะครับตอนนี้เบี้ยผู้สูงอายุเลื่อนนะครับ <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวได้ลบไปก่อน
ยังไม่ได้
ยังไม่ได้โอเค
อันนี้ยัง
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อันนี้ยังยังวัยรุ่นอยู่
จากวัยรุ่นอยู่นะครับผม
ใช่เพราะแต่แต่รุ่นไหนไม่รู้
ล้อเล่นกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กไปอย่างนั้นนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ครับผม
สิ่งที่ผมเชื่อว่าฟินกว่าการได้ร่มก็คือได้อยู่ใกล้ๆศิลปินของผมครับอ่า
ขอบคุณครับผม
วันนี้เป็นครั้งแรกที่มาที่โคยูใหญ่ใช่ไหมฮะ
นั่นครับไม่ใช่ครับครั้งแรกครั้งครั้งแรก
อยากจะให้พี่ดีช่วยฝากผลงานสักนิดหนึ่งครับ
ครับผมก็ต้อง ฝากหน่อยกันแล้วกันนะครับฝากชื่อศิลปินคนนี้นะครับตรีชัยณรงค์นะครับสังกัดค่ายแกรมมี่โกลด์หรือว่าเป็นตรีชัยณรงค์จากจากรายการศึกวันดนเพลงนี่แหละ
ครับ ฮะ ครับ
ก็ฝากชื่อศิลปินคนนี้ไว้ในหัวใจพี่น้องอีกสักคนหนึ่งแล้วก็ฝากผลงานเพลงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเพลงเก่าเพลงใหม่
ครับ
พิมพ์ตรีชัยณรงค์ใน YouTube ก็จะขึ้นเป็นคลิปเพลงมาให้พี่น้องได้เลือกฟัง
ครับผม ครับผม
นะครับตอนนี้ฝากผลงานเพลงมันแปลว่าฮักฝากผลงานเพลงล่าสุดโพสต์เขาเจ้าเม้นนะครับผมแล้วก็ตอนนี้มี on air อยู่กับรายการศึกวันเพลงสองห้า
อ่า
นะครับผมทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับทุกๆวันอาทิตย์ตอนหกโมงเย็นแล้วก็อีกหนึ่งรายการก็คือ
ครับผม ครับ
อ่า อะไรวะ นิวเจนฮักบ้านเกิดทางช่องโอ้ยกลัวไม่ได้ค่าจ้างมากเลยเนี่ยจำชื่อรายการไม่ได้เนี่ย
โอเคโอเคนะฮะ <laughs> เรียกว่า tie-in รายการทุกรายการที่มีอยู่ตรงนี้
ครับผม นิวเจนฮักบ้านเกิดนะครับทางช่องวันสามสิบเอ็ดเช่นเดียวกันยังไงฝากด้วยก็แล้วกันครับ
ครับ ครับผมเอาละครับพี่ทีครับอย่างที่บอกว่าเดี๋ยววันนี้เราจะปิดท้ายกันแบบสวยๆอีกหนึ่งเพลงให้กับแฟนคลับที่อยู่ด้านบ้านที่กำลังชมซิมมิ่งเราอยู่ตรงนี้นะฮะ
ใช่ครับ จะบอกว่าเพลงต่อไปนี้นะฮะผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยลุกขึ้นมาเต้นด้วยกัน
ครับ อ่า
ผมก็จะเต้นเป็นเพื่อนทุกคนนี่แหละ
เอาละครับวันนี้ในห้องส่งพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วมาด้านหน้าได้เลยครับมาเล
นะฮะ ใครที่พร้อมจะไปล่าสัตว์กับผมไหมฮะ
ย อ่า
เด็กๆจ๋า
มีไหมครับมีไหมครับ
น้องเตย
มีไหมน้องที่ได้ของรางวัลมาเลยลูกมาเลยมา
น้องเตยมาเต้นกับพี่ตีหน่อยแล้วเพลงนี้เชื่อว่าน้องเตยน่าจะชอบได้เต้นได้มาเด็กๆสามคนมาลูกมา
มา เอามามาเลยลูกมาเลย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 นี่แฟนคลับครับมาเลยนะครับตรงนู้นถ้ายังไม่ลุกเดี๋ยวจะงูเห่าไปปล่อยนะครับมาลุกขึ้นมา
มาเลยเลย เดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวโดนตีมาเขาลุกทันที
<laughs> โอเค
มาลูกมาสามขาวเลยมามาลูกมา
อ่าเอา
เราอยู่กันโซนหน้าเลยแล้วเดี๋ยวให้พี่ๆเขาอยู่ข้างหลัง
อ่า เอาละครับและนี่คือความสนุกที่เราพร้อมเสิร์ฟที่นี่กับบริษัทโคยูฮะมอเตอร์สำนักงานใหญ่ของเรานะครับอย่างที่บอกว่าตัวเลือกแรกและตัวเลือกเดียวกับการเป็นเจ้าของกับยนตกรรมที่ล้ำหน้าที่สุดกับอีซูซุทุกรุ่นทุกแบบคุณสามารถที่จะเข้ามาที่นี่ได้เลยหรือไม่ก็ทางออนไลน์เพียงปลายนิ้วของคุณเองครับแต่ที่สำคัญที่สุดผมจะจบความสนุกตรงนี้ให้กับศิลปินของผมอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ
นะครับผม แดนเซอร์ด้านล่างเลยนะฮะเดี๋ยวนำนำพี่ๆนะไป ยกไปเฮ้ยโอ้โหผมชอบท่าเต้นมากเลยอัคคาแจคาทะลกหนังมันออกมาให้เดี๋ยวดูพี่ๆเขาทำให้ดู มันกาวัวมันกาควายเอาเมาปีละ เมาปีทำได้ไหม ทะลกหนังมันออกมาให้หมดทะลกหนังมันออกมาให้หมดเฮ้มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเฮ้เฮ้ยกไหวยกไหวไปไปว่าไงเฮ้เฮ้โอ้โหโอ้โหกัปตันหนูนี่ไม่ยอมแพ้ใครเลย สุดยอดเลยโอ้โหฝั่งนี้ก็สุดยอดเลยนะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณที่เราออกกำลังกายไปด้วยกันนะ เต้นได้ไหมเต้นได้ไหมอ่ะมีคนเต้นได้ด้วย ฮิฮิฮิโอ้โหน่ารักมากเลย กัปตันบอกเต้นท่าไหนไม่รู้หนูเต้นอยู่ท่าเดียว ว่าไงว่าไง อย่างนี้เหรอลูก ฮิฮิเต้นเก่งด้วยอ่ะ สุดยอดเลย เอาส่งท้ายส่งท้ายส่งท้ายเรามาบริหารเอวส่งท้ายและออกกำลังกายไปพร้อมๆกันในช่วงท้ายกับผลงานเพลงแดนแดนเพลงนี้ยกไป เฮ้เฮ้สู้เขาสอง เฮ้ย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 สู้เขา โอ้โหโอ้โหลิซ่าก็มาปะโถปะโถปะโถโอ้โห กัปตันพอขออีกรอบพอขออีกรอบ ไปละโหโอ้โหโอ้โห สุดยอดเลย งั้นยืนข้างๆพี่ตีก็พอ ยืนข้างๆ ยืนให้กำลังใจพี่ก็พอเดี๋ยวพี่เต้นเอง ขอบคุณน้องๆขอบคุณกัปตันขอบคุณเอื่อยหลายๆขอบคุณเด็กๆด้วยนะฮะขอบคุณ อีซูซูโคยูฮะสำนักงานใหญ่ขอนแก่นปรบมือดังๆให้กับน้องๆแดนเซอร์แล้วก็เด็กๆทุกๆคนแล้วก็พี่สาวด้วยนะเฮ้ยเฮ้ยขอบคุณจากหัวใจนะไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้นะครับผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยจากหัวใจนะครับขอบคุณพี่ๆผู้บริหารทีมทีมผู้บริหารนะครับเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกๆคนนะครับผมที่ให้โอกาสตรี ชัยณรงค์ในวันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านด้วยนะครับผมขอบคุณทุกๆภาคส่วนที่ให้โอกาสตีในในวันนี้นะครับผมวันนี้ขอบคุณจากหัวใจไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ